อ้าวอันนี้นะครับนี่ ผมจะให้ดูอะไรนะครับ ไอ้เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ ที่ผมคัดออกนะเหตุผลที่ผมคัดออกนะไม่ขายให้ลูกค้าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับทั้งๆที่ว่า เครื่องก็แน่นแรงอัดก็ดี ล่อก็ติดนะครับ ทำไม ผมถึงไม่ ไม่ขายนะผมเอาคาบูไปใช้ละเดี๋ยวผมวันหลังผมจะมาล้างคาบูญี่ปุ่นให้ดูนะครับว่า ไอตัวคาบูญี่ปุ่นมันดียังไงเก่าขนาดไหนทำไมถึงซ่อมติดง่ายนะครับ นะ ไอตัวนี้ของเก่ามือสองญี่ปุ่นนะแต่ผมมีสองเครื่องนะผมขายตัวคาวไอคาวาซากิ อันนี้อิเซกิตัวคาวาซากิผมขายให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ สีนี่เน่ากว่าตัวนี้นะครับแต่ข้างในดีกว่าตัวนี้ตัวนี้นี่ แน่นนะครับ นะ ดึงนี่แน่นมากเลยเดี๋ยวผมลองดึงให้ดูนะ เดี๋ยว เอาให้ดูฟังเสียงนะ นี่ครับแน่นมากเลยเห็นไหม เห็นไหมแน่นตึ๊บเลยนะครับ ล่อก็ติดนะครับ นะ อันนี้ล่อติดนะครับแต่ไม่ขาย เดี๋ยวผมจะมาเฉลย ทีหลังนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ทำตัวนี้ขายลูกค้าทั้งๆที่กำลังอัดก็ดีดึงก็แน่นนะครับ แต่ว่าช่างไม่ยอมขายเลย ไม่ปล่อยงานผ่านนะครับ รื้อให้ดูเลยอ่ะ ใส่น้ำมันเข้าไป จี๊บหนึ่ง บีบสองทีนิดหน่อย โอเค อ่าสตาร์ทเครื่องนะครับ ขออนุญาตเหยียบไว้นะ เนี่ยครับ ทีเดียวก็นะ โอเคครับนี่นะครับรื้อเสร็จแล้วนะครับนี่ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับก้านนะครับตึงนะครับ นี่ครับ ลูกสูบถือว่าโอเคนะครับลูกสูบแหวนนี่ผมชโลมน้ำมันไว้นะ สูบแหวนโอเคนะครับกำลังอัดที่เราที่ผมดึงให้ดูนะครับเห็นไหมว่ามันมันแน่นโอเคนะ แต่เหตุผลที่ผม ที่ผมไม่ทำขายนะครับเหตุผลหลักๆเลยนะ อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ นี่นะ ไหนล่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเอ่ย เหมือนยังไม่ค่อยเห็นนะ ก็คือเนี่ยครับผนังอันที่มันเงาเงาเนี่ยครับมันมันเขาเรียกว่าสารเคลือบแข็งเนี่ยครับ มันจะเงาเงาวิ้งวิ้งนะ อืม อันนี้มันไม่เงาแล้วครับมันจืดๆแล้วผมเลยไม่เอานะ นะครับ ผมเลยไม่เอานะ จะมีสอง สองกรณีนะครับ จะมีบากร่องตรงนี้ ผมก็ไม่เอานะ บากร่องขาวๆผมก็ไม่เอาแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย ผมก็มองไม่ค่อยเห็น เห็นไหมครับ มันไม่ค่อยมันเงานะ มันเรียบเสมอก็จริง ครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ว่า ผมว่ามันใกล้จะหมดไซส์แล้วครับ มันจะใช้ได้อีกไม่นาน ก็เลยไม่เอานะ ก็เลยไม่ทำขายให้ลูกค้านะครับ อันนี้ให้ดูนะ และอีกกรณีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดู พาไป ทัวร์อาณาจักรครับ โอ้ย ไหนเอ่ย ตัวนี้หรือเปล่า อ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นของมารู โคมัสึซีน็อก เหตุผลที่ผมไม่เอานะ นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม ถ้ามันลอกขาวๆอย่างเงี้ย ผมจะคัดออกเลยนะครับ ต่อให้มีกำลังอัดดีอะไรก็ตามแต่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่นิดเดียวเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหม ตรงพอร์ต ไอ ดี นะครับ ขาวๆ นี่นะ ชี้ให้ดูนะ อึ๊บ หาที่ตั้งไม่ได้เลย นี่ตรงนี้ครับ ขาวๆเนี่ยน่าจะเห็นนะเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้ครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ขาวๆเนี่ย ครับ อย่างนี้ผมคัดออกหมดเลยนะ ถ้าความเงามันไม่อยู่แล้วผมคัดออกนะ ตัวนี้น่าจะเป็นของมารูครับ เสื้อมารูยาม่า อันนี้ยังดี อันนี้ อันนี้สภาพยังดี น่าจะ จะเป็น เป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นของมารูนี่แหละ คอยไฟครับ นะ ตัวนี้ ไม่ค่อยเงาแล้วครับ ก็เลยคัดออก <laughs> แค่นี้ครับ แต่ไม่มีอะไรนะ แต่ถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ ใส่ตัดเล่นได้ ใครอยากได้เป็นเครื่องอะไร ผมก็จะปล่อยให้นะครับเนี่ย เครื่องเนี้ย ไม่มีคาร์บูเรเตอร์นะครับ เครื่องพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องติดพร้อมใช้ ถังน้ำมันแตกนะ ตัวนี้ถังน้ำมันแตก พร้อมใช้ ขายเป็นอะไรครับ อ่า ขอราคาสัก แปดร้อยครับ แปดร้อย แปดร้อยรวมส่งอ่ะ โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ไปใช้ โอเคครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ผมจะประกอบกลับแล้วนะ หรือให้เพื่อนๆดูนะ สภาพก็ถามว่ายังโอเคไหมดูคาร์ดครับ ดูสปริงนะ ตัวซีลเขาจะเป็นซีลเหล็กกระยางนะด้านในนะ ตัวนี้ดีนะครับผม ตั้งแต่ผมปล่อยให้คุณลุงไปแกใช้งานอ่ะ แกเป็นอายุสักเจ็ดสิบแปดสิบแล้วมั้ง แกมาซื้อไปอ่ะ แกก็แกก็กลับมาบอกอยู่ครับว่าใช้ดียี่ห้อเนี่ย ของคาวาตัวเนี้ยใช้ดี อันนี้แปะเป็นอิเซกินะครับ ตัวที่แกเอาไปเป็นคาวานะครับ รุ่นเดียวกันนี่แหละตัวเดียวกัน แกบอกว่าใช้ดีมาก ติดง่ายมาก ตัดทุกวันตัดทั้งวันเลย เนี่ยครับ หน้าคัด เดี๋ยวตัวนี้ผมจะมาล้างคาบูญี่ปุ่นใส่นะครับ เล่นๆนะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้า ไม่งั้นผมก็จะขายเป็นเครื่องอะไหล่ให้ลูกค้าไปเลย เนี่ยครับ แต่ผมมีก้านมารูอยู่นะ ไม่รู้ว่าเฟืองมันตัวเดียวกันหรือเปล่า เสียบเข้ามาก็ขันล็อกก็ก็ก็เอาแล้วครับเนี่ยตัวเนี้ย เอากระบอกมาเอาแกนไส้ใส่ตรงกันขันล็อกใส่หัวก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ย ถังน้ำมันมันแตกมันร้าวนะครับ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ทำขายเป็นเครื่องเล่นๆให้ลูกค้าใช้ อันนี้ครับที่บอกที่ว่าจะปล่อย ถ้าใครอยากเอาไปเป็นอะไรครับแปดร้อยรวมส่ง แต่ถ้าผมทำเสร็จแล้วรวมคาบูไปด้วยก็น่าจะขายประมาณสักพันสองครับรวมส่งนะ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูตอนผมทำติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะล้างคาบูญี่ปุ่นจะให้ดูครับ ข้อแตกต่างระหว่างของจีนกับของญี่ปุ่นต่างกันยังไงนะครับ มาครับ เรามาหาคาบูญี่ปุ่นกัน ให้ดูนะครับ อยู่ในกล่องนี้นะ นี่ไงเจอแล้ว นี่ครับผม เห็นไหมเอ่ย สภาพแบบนี้เลย เคอะๆแบบนี้เลยครับ นี่นะ นี่ครับ เราจะมาซ่อม ใส่เครื่องนู้น เครื่องของเราที่เราประกอบรื้อให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ ก็ยังใช้ได้นะครับ ใช้ตัดเล่นๆไป วัดผลสักปีสองปีก็ค่อยทิ้งก็ยังโอเคครับ นี่นะ เดี๋ยวมาทำใส่ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างขี้ดินออกก่อน อันนี้มาจากตู้เลยนะครับ มือสองญี่ปุ่นนะ นี่สภาพนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะมาฟื้น ชุบชีวิตมันขึ้นมา ใส่กับเครื่องนี้ นี่นะครับ อันนี้ล้างคร่าวๆก่อนนะ เราจะมาเริ่มแกะนะ จะให้ดูไปทีละสเต็ปเลยยี่ห้อนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ดูดำมากครับ โอเค ไปสเต็ปที่สองครับ อันนี้นะครับ น็อตนะครับ เป็นสีทองนะ น็อตของคาบูทั่วไปจะเป็นสีเงินนะครับ นี่นะครับ เป็นสีทองนะ เห็นไหม ให้ดูตั้งแต่น็อตเลยครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ลูกยางแยก ยังไม่แตกนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหม นี่ก็ยังใช้ได้นะ ถ้าเราจะเอานะครับ ประหยัดนะ เอาเป็นว่าผมจะเอาลูกยางตัวนี้แหละก่อนเนาะ แล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ๆให้มันสวยๆทีหลังนะ นี่ผ้าเขานะครับ นี่ก็ยังเด้งนะครับเนี่ย เด้งทำงานนะครับ นี่ ดูผ้าปั๊มเขานะครับ เห็นไหม เป็นผ้าเลยนะครับ โอเค ดูด้านในนะครับนี่ อ่า อีกอย่างตรงนี้ครับนี่ เห็นไหม เป็นสีเงินนะ ของทั่วไปจะเป็นสี สีทองนะครับ ทองเหลืองอ่ะ อ่า จะเป็นทองเหลืองนะครับ โอเค อันนี้ก็ Honda ก็ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ เป็นลักษณะเดียวกัน คาบู Honda แท้ก็เป็นแบบนี้นะ อ่า อันนี้ด้วย โอ้ มือสั่นครับ ช่างเชิงจะไม่ได้ถอนนะ อ่ะ นี่นะครับ นี่นะ ที่ล้างคร่าวๆนะ เห็นไหม โอ้ โทษที หันทางนี้ หันกลับหัวกลับหาง เนี่ยครับ อันนี้เดี๋ยวเอาอะไรขัดๆอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่ล้างแล้วนะ เป่ารูแล้ว เนี่ยครับ ผ้าเขาเป็น เป็นผ้าปั๊มผ้าแบบผ้าจริงๆครับ เห็นไหม ไม่แข็งนะครับเนี่ย ใช้งานได้นะเนี่ย ปกติอยู่นะครับเนี่ย ก็ดูเขามันเน่าขนาดไหน ดูสิครับ อ่า ผ้าจีนผมอยู่ไหม วันนั้นผมเอาผ้าปั๊มจีนใส่ไปไม่ทันได้ออกจากร้านเลยครับ เครื่องลูกค้าก็ไม่ติดแล้ว วูบแล้ว อันนี้ดูเป็นผ้าญี่ปุ่นนะ เนี่ยครับ เข็มนมหนู เห็นไหมครับเนี่ย เกลือขาวๆนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวขัดอีก ให้เนียนกว่านี้หน่อยก็ น่าจะเอาได้แหละ จะลองได้ละ โอเคครับ ไปไปลุยกันต่อ อันนี้ครับ ล้างแล้วก็หยอดน้ำมันหน่อยนะ ตรงพวก ตรงนี้ครับในรูเนี่ย หล่อลื่นมันหน่อย จะได้ลื่นๆนะครับ จะได้ไม่ฝืดนะ อันนี้ให้ดูนะครับ คือเสร็จแล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ <laughs> แกะมาเฉยๆ แกะมาล้างเฉยๆ จากดำๆที่เราเห็นนะครับ มาลุ้นกันใช้งานได้หรือเปล่าครับ ไปใส่เครื่อง โอเค